วันนี้เรามีลูกทีมจากเทรนเนอร์ขวัญอุษามณีนะคะ จากรายการ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายนะคะ ตามหาไอดอลสุดยอดนักขายนั่นเอง วันนี้เรามีอีก 2 คนมาแนะนำให้รู้จักกันน้องแอนกับน้องกรุ๊ปสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไงเมื่อกี้
ลีลาระดับกรรมการ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขาย
โอ้โฮคล่องมากลื่นมากเลยครับ
ทำยังไง 7 นาทีได้ล้านหนึ่ง
นี่ก็ต้องทำอย่างพี่อั๋นนี่แหละครับ
เลิศ เลิศเออ
มาเรียนรู้เนาะคราว
ค่ะ
อ่า
นี้อยากจะรู้จักตัวตนของแต่ละคนมากขึ้น
อืม
อืม
แอนเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยเป็นหัวหน้าครอบครัวทำอาชีพขายของหน้าบูธ
ครับผม ครับ
เพื่อเลี้ยงดูลูกเมีย อะไรคือการขายของหน้าบูธ
ก็เหมือนกับอย่างไปโฟนแบบตามขายของตามสินค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อที่เขาจะตั้งเป็นบูธ
ครับผม
ในห้าง
ไว้เวลาในห้าง
ใช่ๆในห้างบ้างแบบตามสถานที่ข้างนอก
อ๋อ
outdoor บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจตุจักรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ฮะ
ใช่
อ๋อ
อย่างนี้ก็เหนื่อยนะ เพราะว่าเวลาที่เราไปแบบ
ก็
คือถ้าเกิดเป็นงานที่เรารู้จักกับ
นี่
อืม
คุณลูกค้าอยู่แล้วอะ
ครับ
จะไม่ยาก แต่อันเนี้ยคือเราต้องไปทำความรู้จักกับคุณลูกค้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ในทุกๆนาทีที่มีการเดินผ่าน
ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับ
ถูกป่ะความยากของการที่ขายของหน้าบูธคืออะไรสำหรับแอน
อืม
คือความยากคือการขายนี่แหละครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่พอเขารู้ว่าเราจะขายอะเขาจะไม่ค่อยสนใจ
อืม
เขาไม่เปิดใจเท่าไหร่
เราเท่าไรใช่เขาจะเดินหนีเลยใช่เราก็ต้องพยายามทำอย่างอื่นทำยังไงก็ได้ครับผมให้เขาอย่างน้อยๆมาฟังเราก็ยังดี
บางทีเดินหนีเลยนะพอคนเห็นบูธ
เทคนิคของแอน
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออะไร
ก็ชวนคุยเลยครับผมพยายามอธิบายว่าเออตัวนี้เป็นยังไงเราไม่ขายเราแค่บอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นยังไงดียังไงใช่ถ้าคุณเดินผ่านไปแล้วคุณจะพลาดกับอะไรประมาณนี้
เออ อืม อ๋อบอกข้อดีอ่า อ่าอ่า อ่า
แล้วการที่ได้เป็นสุดยอดนักขายและไอดอลสุดยอดนักขาย
ครับ
รายการ SELLVIVOR ของเรานี้ล่ะ
ครับ
หวังอะไรไว้
ก็แน่นอนครับหวังที่หนึ่งหวังเงินรางวัลมาเป็นทุนการศึกษาการเล่าเรียนให้กับลูกครับ
โอ
อืม
โอ้คุณพ่อเพื่อลูกเนาะ
้
เพื่อลูก
มีลูกกี่คนจ๊ะพ่อคุณ
มีสองคนครับ
โอ
นี่
โอ้
้ย
อา
โหคุณพ่อ
น่ารัก
นี่เขาต้มบะหมี่กินแล้วนะตอนนี้
ตายแล้ว
<laughs> เลยต้องมา SELLVIVOR แล้วตอนนี้
ตายแล้วฉัน ตายแล้ว และนี่ฉันได้วิจารณ์พ่อของเขาไปนะ
เธอเห็นแก่เด็กสองคนไหมฮะ
ป้าขอโทษนะลูก ป้าทำตามหน้าที่เลย ไม่บอกก่อนว่าลูกสอง จะได้เพิ่มคะแนนความเห็นใจ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่
เออ
มาถึงน้องกรุ๊ปบ้าง
า ค่ะ
น้องกรุ๊ปนี่
คุณว่าคุณตา
ผ่าน
อ่า
ผ่านสงครามนางงามชายไม่จริงหญิงแท้อันนี้คือผลงานการแสดง
ใช่แล้วค่ะ
ล่าสุดก็คือเป็นมิสแกรนด์
จันทบุรี
นี่
นี่ไงโอ้ย
สงครามนางงาม
หน้าอาจจะไม่เหมือนเดิมสักนิดนึงนะคะ
อ๋อไม่
เล่นตัวเองไปเลย
โตขึ้น
แสง
เออแสง
การจัดแสงและนี่
เออ
อ่า
มีประสบการณ์เหมือนกันเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญน้องกรุ๊ปเนี่ยเป็นหญิงยอดกตัญญูนะ
อืม
อืม
ทำงานทุกวันนี้ก็คือช่
ใช่
วยหาเงินใช้หนี้
ใช่ค่ะ
ให้กับครอบครัว
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็คือมันจะมีช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะคุณแม่ก็คือธุรกิจล้มแล้วทีเนี้ยเขาหาเงินไม่ทันเขาก็เลยใช้วิธีการเหมือนแบบไปหยิบยืมที่เป็นเงินกู้นอกระบบมา
อืม
จ้ะ
ทีเนี้ยค่ะดอกมันก็สูงมากแล้วมันก็เลยแบบพอกพูนเยอะมากจนแบบว่าตอนนี้ก็เป็นหลักแบบหลายล้านมากเลยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะรายการนี้แหละถ้าฉันชนะฉันจะได้เงินล้านเออแล้วเงินล้านนี่แหละจะช่วยฉันได้แล้วก็หวังต่อยอดหลังจากนี้
อ๋อ อืม อ่า อ่า
คือจริงๆแล้วจุดสำคัญเลยก็คือว่ารายการนี้
ด้วยค่ะ
คือคนดูนุ้ยว่าก็น่าจะได้เทคนิคอะไรต่างๆ ในการที่ณปัจจุบันนี้เราไม่ว่าอยู่ตรงไหนเรามีพื้นที่ส่วน
อืม
อืม
ตัวในการที่เราจะสามารถที่จะขายของที่จะสร้างรายได้
ค่ะ
ค่ะ
เสริมหรือรายได้หลักให้กับเราได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่อย่างหนึ่งเลยก็คือว่าสำหรับการประกวดครั้งนี้นอกจากเงินรางวัลเนี่ยที่มีมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาทแล้วเนี่ยนะคะ ยังเป็นการเปิดโอกาส
อืม
ให้กับน้องๆทั้ง 15 คนที่เข้ามาแข่งขัน
ใช่แล้ว
ค่ะ
ในเวทีนี้ด้วยเนาะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่
นี่
ที่สำคัญเขามี Auto-Tune ในตัวค่ะช่วยให้ทุกคนมีเสียงร้องที่
แค่เป็นก้าวสุดท้ายพี่ว่าเป็นก้าวแรก ของความสำเร็จในชีวิตของทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่วยกันเชียร์ทั้งแอนแล้วก็กรุ๊ปได้นะคะในรายการ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายนะคะทุกวันเสาร์ 6 โมงเย็นทางช่องวัน
สำหรับใครครับที่มีปัญหานะครับผมไม่รู้จะพาลูกหลานไปเที่ยวไหนดีนะครับปัญหานี้หมดห่วงแน่นอนเพราะวันนี้เรามีชุดผูกถั่วเขียววิทยาศาสตร์มามอบให้เชื่อว่าใครหลายๆ คนน่าจะเคยสัมผัส
31 และที่สำคัญยังมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษ
ครับ
ที่น้องๆเนี่ยจะได้แบบว่าระหว่างทางด้วยนะ
อ่า
คืออะไรอ่ะ
รางวัลอะไรรางวัลอะไรไหน
ก็คือการแข่งกันไลฟ์ขายของ
อ่า
ถ้าใครมียอดขายเยอะที่สุดเนี่ยจะได้เงินรางวัล100,000
ค่ะ
บาท
โอ
เฮ้ย้
ไม่พอนะคะ
อะยังไง
ระหว่างการแข่งขันจะมีการตกรอบ
เออ
แล้วถ้าใครได้ยอดขายสูงที่สุดเนี่ยจะมีการแบล็กกลับมา
สามารถกลับเข้า
กลับมา
อ่
มา
ได้อ๋
ในเกมการแข่งขัน
า
อ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ เราจะไปติดตามการไลฟ์ได้ที่ไหนครับแอ
อืม
ก็สามารถเข้าไปที่
น
Shopee ได้เลยนะครับผมเข้าไปแอป Shopee ครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาครับคำว่าภารกิจพิชิตยอดขายจริงๆพิมพ์แค่พอสำเภาพอสำเภาสระอารอเรือ
จ้ะ ก็
อืม
มันก็ขึ้นแล้วใช่
ขึ้นแล้วจริงพี่เคย
ค่ะ
search แล้ว
ใช่
อ่า
ขึ้นไวมาก
แค่ขึ้นว่าภาระ
ใช่ <laughs>
ก็คือ
ขึ้นเลย
ภารกิจแล้วกันภารกิจ
ภารกิจ
อัน
ใช่ครับ
พิชิตยอดขาย
นี้ นี่มีตารางไลฟ์อยู่เนาะ
อ่าใช่ค่ะใช
มีตารางไลฟ์อยู่ไลฟ์เหมือนเกือบทุกวันเล่ยเนอะ
ใช่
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 เอาจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
ป่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้คนที่เราเชียร์ตกรอบอ่ะเราเข้าไปดูไลฟ์แล้วช่วยอุดหนุน
ใช
ใช่
ช่วยเพิ่มยอด่ขายได้
แล้วสิ่งที่นุ้ยบอกอะทุกๆครั้งเวลาที่เราส่งเงินเชียร์คุณผู้ชมเราส่งเงินเชียร์เป็นกำลังใจอย่างเดียวแต่การแข่งขันครั้งนี้ SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายเราส่งกำลังใจเราเชียร์ปุ๊บเรายังได้ของดีๆมีคุณภาพติดไม้ติดมือกลับบ้านไปอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook SELLVIVOR ภารกิจพิชิตยอดขายนะคะวันนี้ขอบคุณแอนและกรุ๊ปค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ั
ะ
บสู้ๆครับน้องๆนะฮะ
ะ